ชาวเน็ตรีวิวตัวจริง นักแสดงสาวชื่อดังคนนี้ ขอบอกตรงๆว่า ก็โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน สำหรับโม มนชนก แสงฉายเพียงเพ็ญ เราจะเห็นผลงานของเธอได้เรื่อยๆ ผ่านจอแก้ว และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวจากอินสตาแกรมของเธอ แอท โมโมชนก ซึ่งเราจะเห็นว่าเธอนั้นแม้จะอายุ สามสิบสอง ปีแล้ว แต่ก็ยังคงสวย ผิวพรรณดี และก็หน้าเด็กมากๆ จนชาวเน็ตมารีวิวตัวจริง ใต้โพสต์ของเธอกันว่า วันก่อนเจอน้องโมที่เซนอีสตัวจริงน่ารักมาก หุ่นเล็กสุดหน้าสดด้วยใสๆ ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะพาทุกท่านไปส่องความสวยสดใสของสาวโมกันค่ะ บอกเลยเลยค่ะว่าสวยและไม่แปลกใจเลย ทำไมทุกคนถึงตกหลุมรักเธอคนนี้เป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าสวยครบเครื่องจริงๆเลยนะคะเนี่ย ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ